ประสบการณ์สุดสยอง ตอนความในใจของเพื่อน จากข่าวหน้าหนึ่งคดีสะเทือนขวัญ เราชื่อไอ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ ต้องย้อนกลับไปเมื่อ7 ปีที่แล้ว ตอนนั้นเราเรียนอยู่ชั้นม.2 เทอม 1 ทุกคนจำได้ไหม ข่าวดังหน้าหนึ่ง ของสื่อหลายสำนัก เรื่องของเด็กหญิงอายุ 13 ปี โดนโยนลงจากรถไฟเสียชีวิต เด็กหญิงคนนั้น เขาเป็นเพื่อนร่วมชั้นของเราเอง ก่อนที่เขาจะเสียชีวิต วันนั้นเราไปโรงเรียนตามปกติ ตอนเช้าเราเจอแก้มยืนอยู่หน้าห้อง เราจึงเข้าไปคุยกัน ทำไมวันนี้มาแต่เช้า เราถามแก้ม แม่ปลุก เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ขึ้นรถไฟไปหาย่าต่างจังหวัด จริงเหรอ ใช่ เป็นการขึ้นรถไฟครั้งแรกกูเลยนะ เออ อย่าลืมซื้อของฝากนะ ได้ดิ เดี๋ยวซื้อของฝากมาเยอะๆเลย ซึ่งวันนั้นเราก็คุยกันปกติ ไม่มีลางบอกเหตุว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้ายใดๆขึ้นเลย วันเวลาก็ผ่านไป เสาร์อาทิตย์จันทร์ จนมาวันอังคาร เราก็ได้ข่าวจากพี่สาวของแก้มว่า แก้มหายตัวไป แล้วพี่สาวของแก้ม ก็ได้ติดต่อมาหาเพื่อนอีกคน บอกว่าให้ช่วยโพสต์ทางเฟซหน่อย พวกเราช่วยๆกันโพสต์ และออกตามหาแก้ม เราลองโทรศัพท์ไปหาแก้ม ก็โทรติดนะ แต่ไม่มีคนรับสาย ทักเฟซทักไลน์ก็ไม่ตอบ จนเวลาผ่านไป2 วัน พี่ของแก้มจึงไปแจ้งความ ทุกคนก็เริ่มใจคอไม่ดี ซึ่งปกติแล้ว แก้มเป็นเด็กนิสัยดี ไม่ใช่เด็กใจแตก ไม่ใช่เด็กเสียคน และไม่เคยนอกลู่นอกทาง จนกระทั่งตำรวจได้ไปขอดูกล้องวงจรปิดของรถไฟ ก็เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่เสื้อสีดำเดินตามผู้ชายไป ตำรวจได้โทรมาแจ้งกับพี่สาวของแก้ม แล้วพี่สาวของแก้มจึงมาเล่าให้เราและเพื่อนๆฟัง เราจึงบอกกับพี่สาวแก้มว่า พี่ มันเป็นไปไม่ได้ เพราะแก้มมันชอบทอม มันไม่ได้ชอบผู้ชาย อาจารย์ที่ได้ฟังก็บอกว่าแก้มโดนป้ายยาหรือเปล่า เลยเดินตามเข้าไป เราก็บอกว่า อาจารย์มันเป็นไปไม่ได้หรอก ไอ้แก้มมันติดพี่มันจะตาย มันไม่เดินไปไหนหรอก คือวันที่เดินทางนั้น แก้ม พี่สาวและน้องสาว ได้เดินทางโดยรถไฟแบบตู้นอน ลักษณะภายในโบกี้ จะแบ่งเป็นซ้ายและขวา แต่ละฝั่งจะมีเตียงนอนชั้นบนและชั้นล่าง แต่พี่สาวแก้มบอกว่า น่าจะไม่ใช่น้องของตัวเอง พอดูจากลักษณะท่าทางการเดินแล้ว เราจึงบอกกับพี่สาวแก้มว่า ให้บอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเลย ว่าไม่ใช่ไอ้แก้ม เจ้าหน้าที่ตำรวจและทุกคน ช่วยกันออกตามหากันอยู่หลายวัน แต่ก็ยังไม่พบ จนเรื่องราวมันเริ่มเป็นข่าวใหญ่โต วันนั้นพวกเรานั่งคุยกันที่โรงเรียนว่า ไอ้แก้มมันก็หายไปนานมากแล้วนะ เราจะทำยังไงกันดี เพื่อนคนหนึ่งจึงพูดขึ้นมาว่า เดี๋ยวกูจะไปบนศาลที่หน้าโรงเรียน แต่ในความรู้สึกของเรา เราคิดว่าเพื่อนไม่น่าจะอยู่แล้ว เพราะแก้มได้หายตัวไปนานหลายวัน ถ้าเพื่อนยังมีชีวิตอยู่จริง ป่านนี้คงจะกลับมาแล้วล่ะ หรือไม่ก็ติดต่อใครคนอื่นบ้าง แต่นี่กลับไม่มีการติดต่อจากแก้มกลับมาเลย เราจึงพูดว่า ให้แก้มมันกลับมาในสภาพไหนก็ได้ แต่ไม่ใช่มาเป็นกระดูกนะ รับไม่ได้จริงๆ หลังจากคุยกันเสร็จ ตกเย็นหลังเลิกเรียน ก็ได้ไปบนกับศาลที่อยู่หน้าโรงเรียนไว้จริงๆ จนเวลาผ่านไป2 วัน ในที่สุดตำรวจก็เจอศพของแก้มจนได้ วันนั้นหลังจากที่เราได้ยินข่าวตั้งแต่ตี 5พอเรามาถึงโรงเรียน เดินเข้าห้องปุ๊บก็พบว่า เพื่อนๆภายในห้องนั้นเงียบกันทุกคน ไม่มีใครพูดอะไรเลย และยังมีพวงมาลัย ที่ถูกนำมาวางไว้บนโต๊ะแก้มอีกด้วย พอช่วงกลางวัน ได้มีนักข่าวมาสัมภาษณ์อาจารย์ที่ปรึกษา และเพื่อนๆในห้อง ซึ่งพี่นักข่าวคนนั้น ก็ได้สัมภาษณ์อยู่ข้างๆโต๊ะแก้ม ขณะที่นักข่าวกำลังสัมภาษณ์เพื่อนคนหนึ่ง นักข่าวแค่เอาไมค์จ่อปากเพื่อนและถามว่า แก้มเป็นคนอย่างไรคะ จังหวะนั้นที่เพื่อนกำลังจะตอบ อยู่ๆพวงมาลัยบนโต๊ะก็หล่นลงพื้น โดยไม่ทราบสาเหตุ พวกทีมงานนักข่าวตกใจ จึงรีบวิ่งออกจากห้องทันที คุณไอซ์ก็หันหน้าไปมองหน้าเพื่อน และหันมาบอกกับนักข่าวว่า พี่ๆอย่าเพิ่งพูดเลย เดี๋ยวค่อยไปคุยกันข้างนอกดีกว่า ไปสัมภาษณ์กันข้างนอกเลย รู้สึกว่าบรรยากาศในห้องนี้ มันเริ่มจะไม่ค่อยดีแล้วล่ะ ตกเย็นวันนั้น เราและเพื่อนๆก็ได้ไปรดน้ำศพแก้มที่วัด ไปถึงวัดประมาณ6 โมงเย็น พอมาครบกันทุกคนแล้ว พวกเราก็เข้าไปรดน้ำศพแก้มกัน แต่จังหวะที่รดน้ำศพ เราสังเกตเห็นว่า มือของแก้มนั้นดูใหญ่ และบวมมาก สภาพเริ่มเขียวแล้ว ในจังหวะที่เรากำลังรดน้ำบังเอิญขันดันไปโดนมือของแก้ม เสียงกระทบดังกึก รู้เลยว่ามือของแก้มนั้นแข็งมาก แถมกลิ่นฟอร์มาลีนยังฟุ้งตลบอบอวนไปทั่วศาลา พอกลับถึงบ้าน กลิ่นฟอร์มาลีนยังติดตัวเราอยู่เลย คืนนั้นหลังจากที่เรากลับถึงบ้าน เรายังรู้สึกโศกเศร้าเสียใจกับการจากไปของแก้ม นอนร้องไห้จนเผลอหลับไป แล้วเราก็ฝันว่า เจอแก้มที่ป้ายรถเมล์ เราได้คุยกับแก้มว่า เป็นไงสบายดีไหม สบายดี ไปแล้วนะ แก้มบอกเรา จะไปไหน เราถามแก้ม แก้มก็ตอบกลับมาว่าไปข้างบน ซึ่งตอนนั้นคุณไอ ไม่รู้ว่าแก้มหมายถึงอะไร และแก้มก็บอกอีกว่า ข้างบนมีแต่คนใจดีแล้วเราก็บอกแก้มไปอีกว่า ไปดีนะเพื่อน ในฝันเราจำไม่ได้ทั้งหมดหรอกว่าคุยอะไรกันบ้าง จำได้เพียงว่า เราคุยกันตรงป้ายรถเมล์ แล้วแก้มกำลังจะเดินไปไหนก็ไม่รู้ หลังจากพิธีเผาศพผ่านไป วันต่อมาภาควิชาภาษาอังกฤษ ซึ่งคาบนี้อาจารย์ชาวต่างชาติเป็นคนสอน พออาจารย์มาถึงก็เช็คชื่อตามปกติ จนมาถึงชื่อกฎกร ซึ่งเป็นชื่อของแก้ม นั่นทำให้ทุกคนในห้องเรียนเงียบกันหมด ซึ่งอาจารย์ท่านนี้ยังไม่รู้เลยว่าแก้มนั้นได้เสียชีวิตแล้ว อาจารย์ยังคงเรียกชื่อกฎกร ซ้ำอยู่อย่างนั้น แต่ทุกคนภายในห้อง ก็เงียบไม่มีใครกล้าพูดอะไร จนอาจารย์ที่เป็นครูภาษาไทย เดินผ่านมาเจอพอดี เลยเข้ามาอธิบายให้ครูชาวต่างชาติฟังว่ากฎกรเสียชีวิตแล้ว ภายในห้องวันนั้น ทุกคนต่างได้กินฟอร์มาลีนเหมือนกันทุกคน เพื่อความชัวร์ เราเลยลองสูดดมแรงๆใช่จริงๆเราหันไปมองหน้าเพื่อน เพื่อนก็บอกว่า ไม่เป็นไรหรอก ยังไงมันก็เพื่อนเรา สงสัยมันยังมาเรียนอยู่ บางครั้งก็มีของตกมาจากใต้โต๊ะของแก้ม เหมือนแก้มพยายามจะสื่อให้เพื่อนๆรู้ว่า ยังอยู่ตรงนี้นะ กูยังมาเรียนอยู่ ย้อนกลับไปในวันที่ฟังพระสวด วันนั้นเรากับเพื่อนๆนั่งกินข้าวอยู่ในงาน แล้วอยู่ดีๆแม่ของเพื่อนคนหนึ่ง ชื่อว่าแปม ก็โทรมาบอกแปมว่า แม่ของแปมเป็นร่างทรง แปมฝากบอกแม่ของแก้มด้วยนะ ว่าแก้มมาหา แก้มบอกว่าแก้มหนาว แก้มไม่มีเสื้อผ้าใส่ แล้วแปมก็รีบวิ่งไปบอกแม่ของแก้ม ตอนนั้นแม่ของแก้มกำลังยุ่งอยู่ จึงบอกว่า ฝากบอกแก้มด้วยนะ ว่าเดี๋ยวแม่จะเอาเสื้อผ้าส่งไปให้ วันเวลาผ่านไปเป็นปี จนตอนนี้คุณไอซ์เข้ามหาลัยปีหนึ่ง คุณไอซ์ก็ไม่เคยเจอแก้มอีกเลย แต่ก็ยังแวะเวียน เอาของไปไหว้เพื่อนที่โกรธอยู่บ้าง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง